สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูโยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูโยก็จะมาสอนในเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ เราไปเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าบทร้อยกรองเนี่ยคืออะไรและอ่านออกเสียงอย่างไรค่ะ มาดูกันนะคะว่าบทร้อยกรองเนี่ยก็คือถ้อยคำนะคะที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามข้อกำหนดของคำประพันธ์แต่ละประเภทคำในบทร้อยกรองเนี่ยก็จะมีความหมายเท่ากับพยางค์นะคะ เช่นคำว่าพูนพิพัฒน์เนี่ยหรือคำว่าสวัสดีเนี่ยเราก็จะนับเป็น3คำเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาปกติเวลาที่เราเขียนเนี่ยคำว่าพูนพิพัฒน์หรือคำว่าสวัสดีเนี่ยเราจะนับเป็น1คำถูกต้องไหมคะ แต่ว่ามี3พยางค์แต่ว่าเวลาที่เราเอามาแต่งเป็นบทร้อยกรองเนี่ยเราจะนับเป็นคำไปเลยนะคะ เราไม่นับพยางค์นะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่าการเตรียมอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือต้องศึกษาคำศัพท์ทั้งเสียงอ่านแล้วก็ความหมายของคำเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นเองค่ะ2นะคะ ศึกษารูปแบบของบทร้อยกรองแล้วก็จังหวะในการอ่าน ว่าบทร้อยกรองนั้นน่ะเป็นบทร้อยกรองประเภทใดกาพย์ยาวนิล11หรือเปล่าหรือว่ากลอน8นั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ ศึกษาเนื้อความของบทร้อยกรองนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหาเรื่องราวของบทร้อยกรองนั้นว่ากำลังสื่อในเรื่องของอะไร เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถออกเสียงหรือว่าใส่ทำนอง หรือว่าใส่อารมณ์ในการอ่านออกเสียงของเราเนี่ยให้อินกับบทกลอนนั้นนะคะ หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ ก็คือ 1. อ่านออกเสียงให้ชัดเจน ถูกต้องตามอักขระวิธี ไม่อึกอึกอักอัก หรือว่าตะโกนออกเสียงมากเกินไปนั่นเองนะคะ 2. นะคะ อ่านเว้นจังหวะให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์และท่วงทำนองของบทร้อยกรองแต่ละประเภท ถ้าอ่านทำนองเสนาะนะคะ ต้องรู้จักถอดเสียง เอื้อนเสียงหรือว่าหลบเสียงนะคะ เพื่อให้การอ่านของเราเนี่ยดูน่าฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อมานะคะ ข้อที่3นะคะ น้ำเสียงต้องชัดเจน ไพเราะน่าฟัง เปล่งเสียงไม่เบาหรือว่าดังเกินไปนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ เน้นเสียงแสดงอารมณ์ให้เป็นไปตามเนื้อความของบทร้อยกรอง เช่น รัก ร่าเริง โกรธ หรือว่าเศร้านั่นเองนะคะ เราต้องถ่ายทอดอารมณ์เสียงของเราออกมาให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกอินไปกับบทร้อยกรองที่เราอ่านนั่นเองค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกอ่านบทอาขยานกันนะคะ เป็นบทอาขยานเรื่องสี่ศิษย์พระดาบสนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องบทอาขยานกันเลยค่ะ สี่ศิษย์พระดาบส ศิษย์ทั้งสี่เรื่องฤทธิ์ พิศวง อีกดำรงเอกลักษณ์แห่งถิ่นฐาน แต่ถือตัวอวดอ้างอหังการ แบ่งแยกงานศิลป์สยามอันงามงด มอบของขวัญวันทนาพาให้คิด ว่าน้อมจิตบูชาพระดาบส หรือแข่งคูณมูลค่ามาแทนทศ สิ่งกำหนดอำนาจอันอาจอง แต่ละคนคิดแคบแบบตนเอง ด้วยหวั่นเกรงชิงชัยจนไหลลง พระฤาษีรู้แจ้งแห่งใจจง สิทธิประสงค์เป็นเอกเชกยอดชาย ทุกคนมีฝีมืออันลือเลื่อง กลับหมกมุ่นขุ่นเคืองก็เสื่อมสลาย จึงสั่งสอนเตือนสติอธิบาย บ้านเมืองไม้อยู่สุขทุกหมู่ชน มือที่ส่งสอดประสานสมานฉันท์ ย่อมปกป้องครองกันทุกแห่งหน มิตรไมตรีมีไว้ในกมล ก็เกิดผลสร้างสรรค์ทุกวันคืน เหมือนบ้านซึ่งพึ่งเสาเข้าคอยค้ำ ถ้าเสาหนึ่งล้มคว่ำแล้วเสาอื่น ก็สวดเซทรุดส่งลงพังครืน ยากจะยืนอยู่เห็นเป็นบทเรียน ศิษย์ทั้งสี่มีวิชาพาผูกมิตร พลังจิต เพื่อแผ่มิแปรเปลี่ยน ร่วมแสงรักส่องสว่างดังดวงเทียน เพิ่มภาคเพียรผดุงธรรม ล้ำเลิศคุณ อยู่แผ่นดินเดียวกันฉันน้องพี่ เย็นด้วยพระบารมีที่เกื้อหนุน ทุกภาคส่วนสัมพันธ์บันดาลบุญ ช่วยค้ำจุนชีวาสถาพร หลังจากที่เรานะคะได้ฝึกท่องอาขยานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบฝึกการอ่านบทอาขยานนะคะ ขณะที่นักเรียนกำลังอ่านนะคะ นักเรียนสามารถถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าอัดเป็นเสียงนะคะ ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูรอฟังบทอาขยานจากพวกเราอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย